สวัสดีมีโชคครับผม มาพบกับสวนดวงประทีปการ์เด้นเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้มาทำความรู้จักกับไม้ยอดนะครับต้นนี้เป็นไม้ยอดนะครับ ที่ผมได้ยกยอดมานะครับ อันนี้ก็ยกยอดมาเป็นเดือนแล้วนะครับ อันนี้ได้ใบใหม่ใบนี้มา อันนี้เป็นใบที่2แล้ว ก็คือรากเดินดีแล้วนะครับ สมบูรณ์แล้วครับ ดูทรงใบของเขานะครับผม นี่นะครับทรงใบของเขาใหญ่นะครับผม แล้วก็กว้างนี่นะครับ ก็สวยงามเลยนะครับผม อันนี้เป็นไม้ยอดนะครับผม ไม้ยอดของตอนี้นะครับ เดี๋ยวไปให้ชมตอที่ผมยกมานะครับผม นี่นะครับผม ต้นนี้เป็นตอนะครับผม ตอที่ผมยกยอดไปนะครับผม ตอนนี้ได้มาหน่อเดียวนะครับผม ก็เลี้ยงตอไปก่อนนะครับผม ยังไม่ได้มาใหม่เลย ตอนนี้ได้มาหน่อเดียวนี่เองนี่ครับผม ก็สวยนะครับ แต่ใบยังไม่ออกกว้างเหมือนแม่นะครับผม ต้นแม่ต้นยอดเขาครับ ไม่ใช่แม่ ยอดเขาก็คือใบจะกว้างมากนะครับผม แต่ลายเหมือนกันนะครับผม นี่นะครับ ลายด่างเต็มใบเลยนะครับ สเตียเต็มใบเลย อย่างนี้ดีนะครับผม ถ้าเกิดสเตียเต็มใบอย่างเงี้ย เราสามารถนำไปผสมสีอะไรก็ติดง่ายนะครับผม เพราะว่าเขาเรียกว่ามีความด่างได้เต็มใบอยู่แล้ว กระจายเต็มใบอยู่แล้วนะครับผม เอาไว้เข้ากับสีดำก็ได้นะครับ นี่ครับ สีดำๆอันนี้ก็เก็บไว้ตั้งแม่นะครับ ไม้ดำๆสวยๆ สีดำทรงใบก็ดีนะครับต้นนี้ นี่นะครับ วันนี้ก็มาทำความรู้จักกันอีกต้นหนึ่งครับ ไม้ <coughs> หน่อที่เกิดจากการยกยอดนั่นเองนะครับผม ครับผม วันนี้ก็มาทำคลิปสั้นๆให้ชมสวนดวงประทีปการ์เด้น ฝากรับชมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ เป็นกำลังใจให้กันนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีมีโชคครับทุกคน